ฉันคือใครในจักรวาลภาพยนตร์
มีฉายใน Netflix ไหมคะ
ใช่
ใช่หรอ
ไม่ใช่ กูจำผิดแอป
มันได้กี่วันนะครับเล่นเกมเนี่ย
เพราะทุกการ support คือแรงสำคัญ หากคอนเทนต์ของเรามีความหมายต่อทุกคน ช่วยสนับสนุนทีม softpomz ผ่านการ donate ที่ปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและการ support จากใจจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง
อะไรก็ไม่รู้
แล้ววันนี้อยู่กับหนังหน้าโรงค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เหมือนไม่ได้เจอกันมานานมากเลย
ใช่แต่เป็นครั้งแรกที่คนเยอะขนาดนี้นะครับ
ใช่ นี่เป็นประวัติศาสตร์ของรายการอะไรก็ไม่รู้ที่มีถึง ห้า คน
ห้าคน
อยู่ในเกมเดียวกัน ต้องถามพี่วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากมาครั้งแรก
ใช่ แล้วยิ่งเฉพาะชื่อช่องเรามันคือหนังหน้าโรงแล้วได้ข่าวมาว่าวันนี้จะไปเกี่ยวกับหนังด้วย
ก่อนมาคือทำการบ้านไปนั่งดูคลิปเก่าๆของพวกพี่ แล้วก็โอ้ทำไมพี่เขาเก่งกันจังอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องแบบรีบนั่งทำการบ้านว่าเราต้องไปนั่งดูหนังทั้งหมดที่มีอยู่บนโลกใบนี้
บนโลกใบ
อันนี้
เพื่อมาแข่งเกมในวันนี้เลย
โอ้ my god
จะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของหนังหน้าโรงที่มา collab กับช่อง YouTube ช่องอื่นด้วยนะ
เฮ้ย
ใช่ครั้งแรกจริง
เป็นเกียรติมากครับ
เอาล่ะ วันนี้เนี่ยเรามากับโจทย์คลาสสิกประเดิมกับประวัติศาสตร์หน้าใหม่
จ้ะ
คือเกม
ฉันคือใครในจักรวาลภาพยนตร์
วันนี้เนี่ยแฟนๆ หลายคนบอกว่าอยากดูอะไรที่แบบนอกจักรวาลอนิเมะได้ไหมหนังเอยซีรีส์เอย
เนาะ
ก็ต้องใครไม่ได้นอกจากพี่ๆนะคะตื่นเต้น
อ่ะงั้นเข้าเกมเลยไหม
เข้าเลย
เข้าเกมเลยดีกว่า
เลย
เดี๋ยวให้พี่ๆทุกคนเลือกโจทย์ของตัวเอง ขอกันคนละหนึ่งเลขครับ
เลขแปดครับ
นี่พี่
เลขเก้าค่ะ
เฮ้ย
เอา
หนึ่งครับ
เอาหกก็ได้ครับ
เย้
เราขอห้าแล้วกัน
ต้องขอ disclaimer ไว้ก่อนว่าช่องหนังหน้าโรงเนี่ยชื่อว่าหนังหน้าโรงก็จริงแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำคอนเทนต์หนังแล้ว
ใช่
จะทำคอนเทนต์ซีรีส์คอนเทนต์ เอ็ม วี ซะส่วนใหญ่
โอเค
ปกติดูหนังดูซีรีส์กันไหมคะแม้ว่าเราไม่ได้ทำคอนเทนต์
ดูบ้าง
ดูบ้าง
เจมดูเยอะมาก
แต่ด้วยความที่แบบว่าทำงานเกี่ยวกับการดู การดูข้างนอกมันก็จะเป็นการดูแบบว่าดูเบลอ
เขาต้อง reaction ไง
ๆเพราะว่าเราต้อง reaction แบบพอไปข้างนอกแล้วเราก็ดูแบบอย่างเงี้ยไปแล้วอะ
ถอดโหมดทำงานออกมาแล้วดูเลยไหลอ่ะมาต้องหลับตาแล้วใช่ไหมคะ
อ่าใช่งั้นขอทุกคนหลับตาหนึ่งสองสามเปิดตาได้เลย
โอ้ my god
โอ้โห โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากพี่ซอฟเราไล่เรียงทีละคนเลยพี่ซอฟแล้วก็ต่อเลย
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้เท่านั้นโอเคค่ะ
ใช่
เป็นภาพยนตร์คนแสดงใช่หรือไม่
ใช่เป็นใครอะครับ
คนแสดงโอ้โหใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อะไรอะอันแรกก็คืออึ้งกันเลยเหรอ
เป็นการ์ตูนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ของกูเป็นคนไหม
ไม่ใช่
เป็นภาพยนตร์ไทยหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ มาจาก หนังฝรั่งใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
ฝรั่งนะ
ฝรั่งหนังเหรอ
หนัง
ภาพยนตร์เนี่ยหนัง
ภาพยนตร์ฝรั่ง
ภาพยนตร์ฝรั่ง
ใช่ครับ
ทำไมซอมไม่แน่ใจอ่ะคิดเยอะนะ
หมดปรับตัวเฉยๆจากอนิเมะมาสู่เรื่องใหม่ๆเนี่ยมัน
อ่าใช่คือฟิลเตอร์ของอันนี้บอกไว้ก่อนคือแบบมันจะมีฟิลเตอร์คำถามที่แบบปกติเราจะถามกันบ่อยๆกับอนิเมะแล้วพอ
อย่างเงี้ย
มัน
มันใช้ไม่ได้
เออมัน broke ไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่เหมือนก็ต้องมาเรียนรู้กันใหม่ครับผม
เราเมื่อกี้เขามี react กับการที่บอกใช้คนแสดงมันอาจจะเป็นแบบยังไง mocap หรอ
หุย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 
เป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดใช่ไหมคะ มันไม่น่ายากนะ
แล้วหันไปหาพี่พี่ชามแล้วพี่ชามตอบให้หน่อย
ฮอลลีวูดไหมก็คงฮอลลีวูด
ใช่
ผมว่าใช่
ใช่
เป็นสตูดิโอระดับโลก
ใช่
เป็นฮอลลีวูด
ไม่ได้ใช่ มึงนี่มันเล่นเกมไม่เป็นหรือยังไง มึงไม่พูดคำตอบไปเลยล่ะน่า
เป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
อุ้ย
ของกูแล้วเมื่อกี้คำถามแรกเลยวะ
เป็นคนใช่ไหม
เป็นคนใช่ไหมไม่ใช่แต่อีนี่หลุดเขากึ่งคนออกมา อยู่ในจักรวาลมาเวลใช่หรือไม่
ใช่
ใช่พี่ไปเลี้ยวซอยไหนได้ยังไงอะ
กูเดาถูกทางเกิน
แว่นมึงสะท้อนกู เป็นภาพยนตร์ต่างประเทศใช่หรือไม่
ใช่
โอเค
เป็นมนุษย์ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
มีฉายใน Netflix ไหมคะ
ไม่
Netflix เน็ต
ไม่รู้
ใช่
ใช่หรอ
เฮ้ย
ใช่
ไม่
ไม่รู้
ไม่ใช่
อ๋อ อะไรวะ
กูทำผิดแอป
ไม่ใช่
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 ไม่ใช่ Netflix
ไม่ใช่ Netflix แล้ว
โอเคค่ะ
ดิสนีย์ไหมครับ
ไม่ใช่ ผู้ชายใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
ผู้ชายใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเป็นตัวละครหลักของเรื่องใช่หรือไม่
อุ้ย
ใช่
หลักเหรอก็กึ่งหลักอ่ะอุ้ย
หลัก
ตัวโกงหลัก
อุ้ย
กูไม่อยากเกี่ยวกับคนนี้
ตัวโกงหลัก
แต่อีนี่หลุดเขากินคนออกมามึงไม่พูดคำตอบไปเลยล่ะนะ เอางี้นะถ้าเรื่องนี้ไม่ถ้าเรื่องนี้ไม่มีเอียคนนี้ก็คือไม่ใช่เรื่องนี้
เอาก็ถูกอ่ะอันนี้ก็ถูกก็ถูกก็ล่ะคือความไม่หลักคือการที่ตัดออกแล้วเนื้อเรื่องไม่เปลี่ยนใช่ไหมคะ
อัตัดออกแล้วเรื่องเปลี่ยนเลย
อันนี้ ตาเราใช่ไหม
สับสนหมดแล้ว
ใช่ไหมเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
ใช่
มีเวทมนต์ไหมครับ
ไม่มี
ค่ะ
ไม่มีไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้เอาแบบเดาเลยนะครับ
จะตอบเลยไหม
เฮ้ย
ตอบเลยไหม
ตอบเลยตอบ ชื่อเรื่องอ่ะ
เอา
มีความเกี่ยวข้องกับกาแล็กซี่ใช่หรือไม่
ชื่อเรื่องของนายคนนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อยู่ในดิสนีย์ไหมครับ
ไม่
ไม่
ไม่ใช่เรื่องนี้แฟนตาซีใช่หรือไม่
แฟนตาซี
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ
เป็นหนังยาวที่มีหลายภาคใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
หนังยาวโอเคไม่ใช่ซีรีส์
มีหลายภาคไหมครับ
ไม่ใช่
ตัวละครตัวนี้มีความเกี่ยวข้องกับสัตว์ใช่หรือไม่
เกี่ยวข้องกับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
กำลังคิดมีทางไหนไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันได้กี่วันนะครับเล่นเกมเนี่ย
มีภาคเดียวหรือหลายภาค
มีหลายภาคอุ้ย
หลายภาค
อุ้ยเป็นคำถามแบบว่า
อะไรอ่ะ
อ่ามันต้องถามใช่หรือไม่นะ
เออใช่
โอเคเอาเอา
อ่า
มีหลายภาคใช่ไหมครับ
ใช
ใช่
ใช่่
ของมือยากมากเกิน
จริงเหรอ
ตอบไม่ได้หรอกถ้าตอบได้มึงคืออัจฉริยะข้ามคืน จริงๆ
แต่ถ้าเกิดมาอยู่บนหัวเฮงๆได้คำตอบไปแล้วเนี่ย
เพราะมึงเห็นนี่ ถ้ามึงไม่เห็นมึงก็ไม่รู้ค่ะ
กูก็ตอบของมึงได้เหมือนกันค่ะ
กูตอบมึงได้ค่ะ
ของมึงง่ายสุดแล้วค่ะ
ของมึงง่ายอยู่ในบรรดาทั้งหมด
ง่ายที่สุดในเรื่องแล้ว
จะบอกให้ตอบไม่ได้คือเรียกว่าโอ้โห
เออ
โอ้โห
ออกจากช่องซอฟปลอมไป
ของพี่ก็ง่ายเหมือนกัน ใช่ไม่ใช่ไม่รู้
เออใช่ไม่ใช่ไม่รู้
ชอบว่ะชอบ energy แบบนี้นานๆมีคนแบบนี้มาดีครับเป็นหนังเรื่องเดียวจบภาคเดียวจบเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่
เอาง่ายแล้ว
ใช่ค่ะ
เรื่องนั้นมันมีใน Netflix ถามเพื่อ The Lord of the Ring ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
แล้วแล้วต้องรอให้พี่เขาตอบคนเดียว
เขาเขาไม่ตอนแรกแกจะตอบไม่ใช่เพราะเขากูหรือใช่หรอ มันไปอยู่ภาคไหนวะ
อาจจะเดินมาผ่านเดินผ่านหรือเปล่าอ่ะ
หรือว่าเออ อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแล้วมันไปอยู่ภาคไหนวะทำไมกูดูพลาดหรอวะหรือยังไง
มีอาวุธคู่กายไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีไม่ใช่
ไม่มี
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กึ่งคนมาเวลผู้ชายไม่มีคำว่ากาแล็กซี่ ไม่มีคำว่ากาแล็กซี่ด้วยประเด็นอะแล้วไม่ใช่คนด้วยใส่ชุดเป็นเอกลักษณ์ใช่หรือไม่
เป็นเอกลักษณ์
ใช
ใช่
ใช่
่
ถ้าตอบผิดก็คือออกเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะก็ยังตอบ
ยัง
ก็ยัง
ได้
ตอบได้อยู่แต่ต้องเข้ามาที่
เล่นกับ
turn ตัวเองแล้วค่อยตอบ
โอเคงั้นเดี๋ยวขอขอตอบ
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ย
ตบปุ่มเลยค่ะ
ตอบตกปุ่มเลยครับ
โอ้โห
บ้าปะเนี่ย
แคสนิทเอเวอร์ดีนจาก The Hunger Games
โอ้ย
โอ้ย ลุ้นตั้งนานไปไปคำถามต่อไป คำถามต่อไป
ให้ให้เขาเฉลยก่อนให้เขาเฉลยก่อน
ให้ให้ให้ใครเป็นคนเฉลยนะ
แคทนิสเอเวอร์ดีนจาก
อ่าอ่า
The Hunger Games เป็นคำตอบที่ผิด
เออ
พลาดนิดเดียวเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออภาพนี้เดียว
นี่เดียวจริงเหรอคะ
ตัวละครตัวนี้มีพรรคพวกใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาโซโล่
เป็นพระเอกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่สงสารของเฮงมากเลยอะ
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอพี่
โจทย์ทำให้มึงดูแย่มากตอนเนี้ย
หรอ
ใช่อันนี้ถามยัง กูตอบไปเลยว่าใช่อะ
เป็นตัวละครหลักไหมครับ
ใช
ใช่
ใช่
่
เป็นเทพใช่หรือไม่
เทพเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เป็นตัวละครหลักหรือเปล่าครับ
ไม่แล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ลำบากใจมาก
ไม่ใช่
ตัวละครตัวนี้เสียชีวิตในเรื่องใช่หรือไม่
ไม
ใช่
ใช่
่ ตัวนี้
ใช่
อ๋อ
ใช
เออเออก็ถือว่าใช่ถูกอยู่ใน
่
Disney Plus ใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
อืมอืม
ใช่นี่หัวมีแต่ดิสนีย์เต็มไปหมดเลยวิ่งต๊อกเต็กต๊อกเต็กต๊อกเต็กอยู่ในหัว ผมสีทองไหมครับ
ไม่ใช
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เป็นตัวร้ายใช่หรือไม่
ใช
ใช่
ใช่
่
อุ้ยเจมไปไกลมากอีเจมไกลมาก
ใกล้แล้วอ่ะ
โอ้ย <laughs> ตกใจ
มันเครียด แก่ใช่หรือไม่
ระบุอายุได้ไหมครับว่าแก่ของอ่า
เออแก่ของพี่
ชราครับ
ชรานะ
โถเขาให้
ชราเหรอไม่
ไม่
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 อันเนี้ยไม่รู้คืออะไรแต่ว่าสิ่งมีชีวิตคนเนี้ยรูปร่างเป็นคนใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช
เอาไม่ใช่คนเลยไม่ใช่
่
ล่าง
ทรงคนด้วยโอเค
แต่ยากจริงอันเนี้ยถ้าตอบได้เก่งมากเลย
หนังเรื่องนี้เป็นหนังสัญชาตินักแสดงเป็นชาวอเมริกัน ใช่ไหม
ใช่
ก็น่าจะอเมริกัน
ใช่
โอเคงั้นต้องตัดกลุ่มที่นักแสดงเป็นอังกฤษ
ใช่ เพราะ House มันอยู่อเมริกา
สัญชาติอะไรครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ มึงต้องถามเขาแม่อเมริกาใช่หรือไม่อะไรเลย
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ ไม่รู้อะไรอ่ะหนังไทยเหรอ
ใช่
ใช่
ไอ้หนังไทย
มันเป็นตัวร้ายมีชุดเฉพาะตัว
ครับ
ไม่ใช่เทพ
ครับผม
มันสะสมเพชรไหม
ใช่ โอ้โหดูเขาขำ
ซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับมีฉายใน
่
Netflix ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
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 ใช่
หนังเรื่องนี้สร้างมาจากวรรณกรรมไหมคะนิยมนิยายอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกสไตล์
ไม่ใช่เอ้ยใช่
ไม่ใช่
ใช่ใช่ไหมวะไม่ใช่
ไม่นับว่าเป็นนิยาย
ไม่ใช่
เอา
ไม่ใช่
ไม่นับว่าเป็น
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
นิยาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นิยาย
ไม่ใช่
ไม่ใช่นิยายไม่ใช่นิยาย
วรรณกรรม
ไม่ใช่ไม่ใช่นิยายวรรณกรรมเก่าๆไม่ใช่
ผู้หญิงหนังไทย เด็กใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
เฮ้ย
เอ้ยใช่
ใช่
มา
ในภาพพี่เฮงคือแบบเท่าไหร่คะ
ในภาพหัวเด็ก
ต่ำกว่าสิบขวบ
เห็นไหม
โห
งั้นไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
กูผิดหวังจริงๆเลย
ไม่หัวเราะกันอย่างนั้นอะพี่หัวเราะอุ้ยเด็กมันก็ต้องต่
ตอบแล้ว
ตอบแล้วตอบแล้วธานอสค่ะ
ธานอสเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ถอดออกมาดูได้ค่ะ
นี่
ไอ้ตัวแสบเอ้ยหาตั้งนาน
แต่พี่เติ้ลค่ะ
อ่าพี่เติ้ลฮะ
เอาเราต้องเล่นต่อเหรอ
ใช่
ำอยากเก่าแล้วเหรอ
เป็นหนังที่เกี่ยวกับเวทมนต์ใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
เป็นภาพยนตร์เก่ากว่าปีสองพันใช่หรือไม่
สองพัน
ใช่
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 โอเคหนึ่ง
อุ๊ยอุ๊ย
ถ้าเป็นในรูปเนี้ยใช่
เก้า เฮ้ยแสดงว่ามีรีเมค
ได้
แต่มีรีเมค
บนหัวเนี้ยมาจากเรื่อง Starwars ใช่ไหมคะ
ไปเข้าล็อกได้ยังไงอ่ะ
มันยาว
มันยาว
มันอยู่บนดิสนีย์มันดัง และมันไม่ทำมาจากวรรณกรรม
โอเค
ค่าย จี ดี เอช ใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่ใช่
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 เอา
ไม่ใช่หรอ
เอาเอา
ไม่ใช่เรื่อง Harry Potter ใช่ไหมครับ
ใช
ถูกต้อง
ใช่
่
ใช่ครับในเรื่องมีเจ้าหญิงใช่หรือไม่
ใช
ใช
ใช่ขอบ่คุณมาก
่
โอ้โห
ครับ
ในเรื่องในเรื่องมีเจ้าหญิง
เก่งมากเลยอ่ะ
มาละมาละ
โอ้ช้าก็ตัดไปเยอะนะเป็นตัวร้ายใช่ไหมคะ
พี่ช้ากูว่าถูกทางละ
ใช่
ฝ่ายไม่ดี
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ผู้กำกับเป็นพี่พจน์อานนท์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
่
เขาโดนฆ่าตายใช่หรือไม่
ใช
ใช่แล้วซีนนี้เขาลงค่าตายเป็นไวรัลด้วย
่ อุ้ยอุ้ย
อุ้ยผมตอบครับ
โอ้ย
เฮ้ย
เออร์ซูล่าครับ
ไม่เอ้ยเราไม่ได้เฉลย
ไม่ใช่
ขอโทษค่ะทุกคน
เออร์ซูล่าจาก Little Mermaid เป็นคำตอบที่ผิด
เฮ้ยผิดได้ไงวะ
เอาไงตัวร้ายก็ไม่น่าใช่ Darth Vader เพราะถ้าใช่ชัด Darth Vader อะทุกคนน่าจะรู้สึกเข้าใจง่ายอะไหมนะเพราะเขาตัวร้ายเลยอะเดี๋ยวลองตอบดิลองตอบแล้วกันนะ Darth Vader ค่ะเพื่อความมั่นใจ
ดาร์ธเวเดอร์เป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
โอ้ย Darth Vader
พี่ซอเก่งอ่ะ
เกือบแล้ว นักแสดงคนนี้มีชื่อเสียงมากๆใช่หรือไม่
ใช่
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 คือตอนนี้คือรู้แหละรู้ทุกอย่างแล้วแต่แค่ไม่รู้ชื่อเขาเกือบจะแก่แต่ไม่แก่ตัวร้ายในแฮร์รี่พอตเตอร์
ช็อตช็อตตายเป็นไวรัล
ช็อตตายเป็นไวรัลมาก
อ่าถูกต้อง
อืม
อืม
กูทำท่าอยู่ไหม
ไหน
ครับ
เอ๋
โห
เฮ้ย
คุยกับตัวเอง
อ่าตบตบตบ
อุ้ย
เฮ้ยตบเลยเหรอ
ตบเฮ้ยใช่เหรอวะ
อ่ะขอคำตอบ
เฮ้ยไม่ใช่อ่ะตอบว่า Maleficent แต่ไม่ใช่
อ่ะ Maleficent เป็นคำตอบที่ผิด
เออ
อุ้ยได้กดแล้วอะตื่นเต้นนะ น้องน้ำ
น้ำจากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เอ๊ โอ้ย ไม่ประเด็นอะคือ สามคนเนี่ยไปแล้ว
ไม่ในหัวคิดดิสนีย์แน่ๆเจ้าหญิงสักคน
เชื่อในความคิดเองด้วยนะ
สอบเอ็นดูอ่ะ
ไม่ตอนนี้อยากรู้ยังว่าของตัวเองคืออะไร
อยากรู้แล้ว
อยากรู้มาก
อุ้ยอยากใบ้อ่ะ
อยากรู้ว่าพอเห็นแล้วยังจะรู้จักไหม
เอางี้ฉันฉันลองใบ้เพิ่มไหม
ได้ได้ครับพี่เจมส์ลอง
คนที่เป็นคนฆ่าตัวละครตัวเนี้ยคือแม่ผู้ซึ่ง
ของรอนวิชลีย์
แม่แม่ผู้ซึ่งดู
นั่นแหละฉันไม่ดูภาคนี้เธอเอานี้ดีกว่าอัน
เป็น
อ่ะ
นี้น่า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 อันนี้ก็น่าจะหนุกกว่า
ภาคเป็นภาคลึกอยู่อ่ะ
อันเนี้ย
ครับ
เป็นสิ่งของ
เป็นสิ่งของที่มีบทบาท
เชี่ย สิ่งของ
ใช่
มาเป็นช่วงๆนะไม่ได้มาทั้งทั้งเรื่อง
แต่เป็นจุด point ของเรื่องว่าทำไมถึงต้องมีเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้น
ใช่
ใช
เป็นเพราะอี
่
เพราะเพราะอีเนี่ยเป็นคนพูด
เนี่ยเลยอะ เพราะอีเนี่ยเลยอะ
เป็นสิ่งของที่กระเทยชอบด้วย
ฮะ
สิ่งของเนี่ยพูดได้ด้วยครับ
อ่า
เอาในดิสนีย์สิ่งของที่พูดได้มีกี่เรื่องลองตัด
อ่ามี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 ไอเนี้ยอะไรวะ Beauty and the Beast Snow White Cinderella
Beauty and the Beast
พอแล้วครับ
อ้าวแค่นี้เลยเหรอ
พอแล้วพอแล้วสามสองเรื่อง
อ่ะ
สองเรื่องแล้ว
สโนไวท์กับซินเดอเรลล่าสิ่งของที่พูดได้มีอะไรบ้าง
สิ่งของ
อ๋อ
อ่ะตบตอบ
อ่า
อ่า
กระจก
ถูก
เขาต้องเฉลยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ต้องเฉลยแล้วนี่มัน game over
ไม่เป็นไรอันนี้อัน นี้มันจบเกมแล้ว
เอา
ไปแล้ว
ดูเอาออกได้ยัง
จบเกมแล้ว
Magic Mirror กระจกวิเศ
อ๋
เอา
ษ
อกระจก
ออกนะ
อ่ะไปเติ้ลไปเติ้ล
วิเศษ
ของมือคือ
ตอบได้เลย
เอากู
เบลลาทริก
ไม่รู้จัก
อุ้ย
อุ้ย ลอยถูกมากพี่ตอบเล่นทั้งวันเลยหรือปะ
โอ้โหทั้งวันเลยเหรอคะทำไม
รอบต่อมาตอนนี้เหลือเลขสองสามสี่แล้วก็สิบ
ครับ
เจ็ด
อ่าพี่เจมส์
อ่ะเจ็ด
พี่เจมส์เจต้นสองครับ
เจ็ด
สอง
เพลงสามครับ
โอเค
ครับตกลงกันว่าหนึ่งสองสามพูดออกมาพร้อมกันนะ เอานะหนึ่งสองสามสิบเอ้า
สิบ
หุย
เออใจตรง
นี่ไงใจตรงกัน
จะ
กัน
ไง
ตรงกันจะตรงกัน
ใจตรงกันไง
สี่ค่ะ
โอเคหนึ่งสองสามลืมตาได้
อ่ะขอบคุณมาก อือหือโอ้โห
โอ้โห
โอ้
กูชอบมากของบางคนอ่ะ
อันนี้ไม่สนิทอุ้ยอันนั้นยิ่งไม่สนิทเลย
มา
ไม่สนิท
เริ่มกันที่
เริ่มกันที่เติ้ลเหรอ
ให้ ให้
อ่ะพี่เติ้ลเลย
ตัวละครนี้เป็นคนหรือเปล่าครับ
ใช่
ใช่
คนใช่หรือไม่
ไม่ใช่
แต่รูปร่างครับใช่
เป็นคนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ เป็นคนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
เป็นคนใช่ไหมคะ
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นคนมีพลังวิเศษไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีหนังเรื่องนี้แฟนตาซีใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
เป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ เป็นสัตว์ใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่มีอยู่ในความเป็นจริงใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ใช่
บนโลกจริงๆของเราเนี่ยไม่มีสิ่งนี้อยู่ใช่หรือไม่
ไม่มี ไม่มี live action ครับไม่ใช่
ไม่มี
เป็นหนังต่างประเทศใช่หรือไม่
ไม่ใช่
เป็นหนังเก่าใช่หรือไม่
ใช่
เป็นเอเลี่ยนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ เป็นตัวนำใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เป็นตัวละครดิสนีย์ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ผู้หญิงใช่หรือไม่
ไม่ใช่ ไม่รู้ไปเลยเป็นสัตว์ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์แล้วเป็นอะไร
เป็นอะไร
เป็นสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
ใช่เป็นสัตว์ครับ
ดิสนีย์ไหมครับ
ใช่
ใช่เป็นสิ่งของที่พูดได้ใช่หรือไม่
ใช่
ใช่ใช่จัดว่าใช่
เป็นเด็กใช่หรือไม่
ใช่ เด็กเท่าไหร่อะ
หนังเรื่องนี้ซีเรียสใช่หรือไม่
ใช่
มาจากดิสนีย์เหมือนกันไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อยู่ในน้ำใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
กูเศร้ามากตอนเนี้ยเป็นหุ่นยนต์ใช่หรือไม่
ใช่
ขอลองตอบได้ไหมครับ
เฮ้ย
เจี๊ยบจากเรื่องแฟนฉันใช่หรือไม่
เจี๊ยบแฟนฉันเป็นคำตอบที่ผิด
หนังเรื่องนี้มีหลายภาคใช่หรือไม่
ใช่
หนังเรื่องนี้ภาคเดียวจบใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
โดเรล่าไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นเรื่องที่ซ้ำกับโจทย์รอบที่แล้วในของใครคนใดคนหนึ่งใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครหลักใช่หรือไม่
ใช่
ใช่ตัวละครตัวนี้อยู่ฝ่ายดีใช่หรือไม่
ตอบไม่ได้ไม่รู้
ระบุไม่ถูกอ่ะ
โอ้มันอยู่ตรงกลางสินะ
สัตว์ตัวนี้พูดภาษาคนได้ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
โดนสาปใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ใช่
เกี่ยวกับรถใช่หรือไม่
ใช่
อุ้ย
เร็วอีกแล้วอ่ะ
แล้วมาเร็วมากพี่เจมส์
หนังเรื่องนี้มีมามากกว่าสิบปีใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
โอ้ย
แอคชั่นใช่หรือไม่
ช่องร่างไม่ใช่แอคชั่น
เฮ้
แอคชั่นสำหรับช้าเป็นยังไง
ก็ต่อยตีสู้ๆกัน
อ๋อมีใช่
มันก็สู้แต่มัน
มันจะพูดว่าใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้
ใช่มีสองคำถามงั้นถามอันนี้ก่อน
ครับ
เป็นสัตว์วิเศษไหมคะ
ไม่วิเศษ
ไม่วิเศษ
คำถามที่สองก็ไม่ต้อง <laughs> กำลังจะถามเออ เจ เค Rowling ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
อยู่ในเรื่องมายาใช่ไหมครับ
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ทรานส์ฟอร์เมอร์ใช่หรือไม่
ใช่
ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่บับเบิ้ลบีอ่ะเพราะทุกคนบอกไม่สนิท
พี่สนิทกับบับบี้เหรอ
ซีปึก
อ๋อโอเค
ตีปึ๊กเลยนะ
เรื่องนี้ซ้ำกับรอบที่แล้วหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่มาจาก The Lord of the Ring ใช่ไหม
ใช่
ใช่
แอนิเมชันไหมคะ
ไม่
ไม่ใช่ครับ
เป็นสัตว์มีสี่ขาใช่ไหมครับ
ใช
ใช่
่
ตอบของเจมส์
ตบเลยฮะ
ตอบเลยค่ะ
กดเลยค่ะ
ขอตอบอันนี้ก่อนแต่ไม่มั่นใจว่าใช่หรือไม่ Bumblebee Transformer
Bumblebee เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เมื่อกี้คิดว่าจะไม่ตอบแล้วก็บอกว่าไม่ใช่
ใช่
ก็บอกเลยว่าต้องตอบตัวนี้ก่อนเพราะถ้า Transformer ตัวนี้สำคัญที่
อ๋อ
อ่
เ
สุด
า
สีปึกใช้เย้
ออ
ถู
เก่งเลยพี่เจมส์สอง
ก
คะแนนเลยสองข้อติดเลยอะจะว่าการดูหนังเยอะไม่ได้หมายว่าจะตอบได้เสมอไปเพราะว่าดู
ข้อแล้วอะ
ใช่
หนังเยอะเราจะยิ่งคิดเยอะ
เอ
ข้อมูลมันเยอะไง
ใช่ไหมมันจะแบบเว้ยเป็น
อ
อืม
เรื่องนั้นเรื่องนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำเงินมากกว่าร้อยล้านใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
โอ้ก็น่าจะต้องใช่
ในยุคนั้นด้วย
เสียชีวิตในเรื่องใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
ตัวละครนี้เป็นสัตว์เลี้ยงของตัวเอกใช่ไหมคะ
ใช
ใช่
่
ใช่
สัตว์เลี้ยงของตัวเอกก็ต้องมีบทบาทพอสมควรสิ
เป็นสัตว์ที่อยู่ในป่าใช่หรือไม่
ใช
ใช่
่
ใช่
ใช่
นั่งคิดไม่ต้องไปสนใจว่าเรื่องของคนอื่นจะตอบถูกไหม
เออครับ
มึงนั่งคิดเลยว่าสัตว์ป่าเนี่ยในดิสนีย์มีกี่เรื่องแล้วมึงเขียนไว้ list
เป็นหนังที่มากกว่าร้อยล้านใช่ไหม
ใช่
เออ
มันก็มีหนังดังๆไม่กี่เรื่อง
อ่าอันนั้นถามไปแล้ว
เออเดี๋ยวพูดมาซิมีกี่เรื่องอ่ะมีเรื่องอะไรบ้าง
เออ
แฟนฉัน
แฟนฉันอ่ะเขียนยังเขียนไว้อย่าลืมอย่าลืม
อ่าแฟนฉัน
ขอถามก่อนเลยแล้วกัน
อ่ะ
ในเรื่องแล้วกันเป็นตัวละครแบบเกเรใช่ไหม
ใช
ใช่่
ตัวละครนี้สูงใช่หรือไม่
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เตี้ย
ที่
เออ keyword เธอมันได้แล้วว่ะมีอยู่ใน Disney Plus ไหมคะ
ไม่มีค่ะเพราะมันอยู่ในอีกแพลตฟอร์มหนึ่ง
นี่เรื่องนี้มีเจ้าหญิงไหมครับ
มี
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 อุ้ยเครียดเค้นดิมีมีแบบน่ารักได้ไหมแบบนี่อย่างเงี้ย
ก็มันมี
ตัวละครนี้รูปร่างอวบใช่หรือไม่
ใช
ใช่
เราขอแค่สองคนหรือสองคนแล้วจบเกมเลย
อ่ะเราจะเป็นหนึ่งในนั้นให้
ว้าย
กอลัมน์ครับ
กอลัมจาก The Lord of the Ring เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เราไม่น่าจะเป็นมาอะไรเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อ
สัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยง
ตัวเอก
บอกชื่อเรื่อง
สัตว์เลี้ยงตัวเอก
ไม่พูดภาษาคน
อืม
ไม่พูดภาษาคนแต่มี
ครับผม
ไม่
หน้าที่
ไม่ใช่สัตว์แฟนตาซี
ไม่แฟน
ครับผม
ไม่แฟนตาซีแค่ตัวนี้นะ
ตัวเนี้ยไม่แฟนตาซีแต่ว่าเรื่องอะ
<laughs> แต่ทั้งทั้งหมดแฟนตาซี
เรื่องอะไม่ไม่
แฟนตาซี
มาก
มีถึงนึกถึงตัวหนึ่งแต่ก็ไม่แน่ใจว่าแพลตฟอร์มอะไรนะเป็นหนังฝรั่ง
พูดมาเลย
ลองลองไหมลองลอง
ลองเหรอ
ลองเลยพี่ซอฟลอง
อุ้ย
ไมโลจาก The Mask ค่ะ
อ๋อไปทิ้งต่อเลยไป
ไมโลเป็นคำตอบที่ผิด
จากเรื่องอะไรอ่ะ
The Mask เอาไม่รู้จักเหรอ
อ๋อหมานะ
หมาไง
ใช่ไมโลไง
หมาน้องไมโลอะ
โอ้หนังเก่าจริงด้วย
สี่ขาในป่าดิสนีย์มีเจ้าหญิง
สีขาวอยู่ในป่ามีสัตว์ประเภทอะไรบ้าง
กิ้งก่าเหรอ
โอ
เออ้ใช่ใช่เลยอี
ย
อ้าวมันก็มีสัตว์ที่กิ้งก่าไง
มึงเข้าป่ามึงเจอกิ้งก่าเลยอันดับแรก
เอา
กิ้งก่าคือสัตว์ป่า สัตว์ป่าแปลว่ามันคือโอ้โหน่ากลัวอยู่ในป่ามึงตอบกิ้งก่า
เป็นม้าเอ้ยไม่มีดิม้าไม่ใช่เป็นสัตว์ป่า
โอ้ยสัตว์ป่ามึงเกินเข้าป่ามึงเจอหมาเหรอไอ้เฮง
ไม่เคยเข้าป่าพี่
ไม่ใช่
เสือเสือใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
มึงไม่
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อ
สัตว์ป่ามึงเคยเรียกว่าสัตว์ป่าไหม
ฉันจำชื่อตัวละครไม่ได้
เอ๊ะ
แต่ฉันจำชื่อนักแสดงได้ไง
ไหนเราพูดชื่อนักแสดงสิ
แล้วต้องตอบไหมคะ
ขอลองตอบค่ะ
เออ
คุณแจ็คจากเรื่องแฟนฉัน
แจ็คแฟนฉันเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เย้ แน่ใจนะเขาว่าชื่อแจ็คเหรอ
ใช่มันก็ชื่อแจ็ค
เออ ตาพี่ตาพี่ครับ
อันนี้คือเราจริงๆก็คือ
อันนี้ก็จบอันนี้ก็
ไหนลอง
แต่
จบแล้ว
ที่ลอง
อ๋อแต่มัน
จบแล้ว
อ่ะ
อยากเอาชนะใช่ไหม
จบแล้ว
เออ
วันเนี้ยวันวันนี้เราพูดชื่อเรื่องนี้ด้วย
เออ
อ่า
สตูลิเติ้ลน่ะเหรอ
ซอฟ
ไม่ใช่
น่ารักเหมือนกันเลย
ซอฟจำจำ
น่ารักเหมือนกันเลยพี่
จำที่ซอฟบอกว่ามีมีสองคำถามได้ไหม
เออเออ
ซอฟไปคำถามแรกแต่ซอฟไม่ไปคำถามสองอ่ะ
คำถามที่สองอ่ะถูก
ใช่
มาจาก เจ เค Rowling เหรอ
ใช่
ไม่ใช่สัตว์วิเศษแต่มาจากเรื่อง
ไม่ใช่สัตว์วิเศษ
Fantastic Beasts เหรอ
ถูกไม่
ไม่ใช่
ไม่
มาจากแฮร์รี่เหรอ
ใช
ใช่
จริงเห่รอ
และตัวละครนี้ชื่อว่า
เฮดวิก
ถูก
โอ้ย หนูลูก
เอาออกมาดูเลย
เอามาดูเลย
นี่
ราชาแต่ประเด็นคือสัตว์ป่าน้องเขาว่าสัตว์ป่ามันต้องเสือสิงโตหม
ใช่
ไลออนีคิงอย่างเงี้ยมันต้องโผล่ขึ้นมา
เออ Lion King มึงต้องแบบว่าเฮ้ย Lion King สิงโตถ้ามึงตอบอันเนี้ยต่อให้มึงผิดมึงกูก็จะภูมิใจในตัวมึงแต่มึงบอกว่า
ก็เองนึกถึงสัตว์ข้างเจ้าหญิงอย่างเดียวเลยอ่ะม้าอะไรอย่างเงี้ย
เออนี่ก็คือฉันคือใครในจักรวาลภาพยนตร์
เย้
เพราะว่ามันกว้างกว่าภาพยนตร์เพราะว่าแอนิเมชันดิสนีย์หนังมาหมด
อ่ามาหมดเลย
มาหมดเลยนะต้องถามพี่ว่าโจทย์เป็นยังไงบ้างคะวันนี้กับครั้งแรกที่เรามาเล่นกัน
ต้องขอโทษก่อนเลย ก่อนที่จะไปถึงเรื่องตัวต้องขอโทษที่ทำให้ช่องของช่องเปลี่ยนไปเยอะมากคือดูเป็นช่องที่ขี้โวยวายมากตอนแรกเทปนี้ ขอโทษจริงๆนะคะที่ทำให้ช่อง soft มาดูไม่ soft เลยนะครับ
แต่วันนี้ซอฟสนุกมากจริงๆ
เฮ้ยสนุก
สนุกไหมพี่ซอฟ
ใช่สนุกมากสนุกมาก
สนุกสนุกจริงๆสนุกจริง
คือตัวเจเป็นคนขี้หงุดหงิดและโวยวาย
ค่ะ
มากๆเวลาเล่นเกมรวมถึงทุกคนในช่องด้วยเวลาเราเล่นเกมเราจะจริงจังกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วทุกอย่างโอเคค่ะ happy
ๆอ่า อ่าพี่ๆทุกคนน่ารัก
สนุกสนุกแต่เราแบบว่าเป็นคนที่ชอบแบบคิดเยอะแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยคิดถึงอะไรที่มันเป็นแบบว่า
ครับ
เด่นๆเท่าไหร่เพราะก็กลัวกลัวแบบว่าเขาจะเอาแบบอะไรที่มันแบบลึกซึ้งจัดๆอะไรมาอย่างเงี้ย
อ่า มันง่ายไป
อ่า
ใช่กลัวมันง่ายก็เลยคิดอะไรยากๆแต่ถามว่าคิดอะไรยากอะก็คิดไม่ออกเหมือนเดิมก็มันก็เลยไม่มีอะไรได้ออกมา
ตื่นเต้นดีฮะครั้งแรก
อืม
ก็ยังยังไม่ได้คุ้นชินกับ กับเกมอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามีโอกาสรอบหน้าน่าจะกลับมาแก้ตัวได้ดี
อ่า
นี
ขึ้น
่
ในโจทย์ใหม่ๆ
โจทย์ใหม่ๆนะคะถ้าทุกคน
ในโจทย์ใหม่ๆนะฮะ
อยากเห็นพี่ๆกลับมาแก้มือกัน คอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปนะคะฝากติดตามช่องหนังหน้าโรงและที่สำคัญกดติดตามช่อง softpomz สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากวันนี้พวกเราก็เหนื่อยพอสมควรนะคะ
ใช่ค่ะ
เหนื่อยนะครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
happy นะ happy มาก สวัสดีครับ
สวัสดีคร
บ๊ายับา
บบ๊ายบาย
ย
ดูหนังถูกลิขสิทธิ์กันนะครับ